กลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการเกษตรกรยิ้มแล้วครับคุณผู้ชมครับ ช่วงนี้ผมมีเกร็ดเคล็ดลับดีๆจากหน่วยงานภายใต้สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาฝากคุณผู้ชม แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปติดตามได้เลยครับ
ปัจจุบันเกษตรอินทรีย์มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วทางด้านการผลิตและการบริโภคอาหารที่หลากหลาย รวมถึงอาหารเพื่อสุขภาพปราศจากสารเคมี สารพิษ ซึ่งกรมพัฒนาที่ดินจึงได้ดำเนินงานส่งเสริมกลุ่มเกษตรกรเข้าสู่มาตรฐานเกษตรอินทรีย์ โดยมีเกษตรกรเข้าสู่มาตรฐานเกษตรอินทรีย์ พี จี เอส ได้สำเร็จอย่างโดดเด่นและพร้อมสนับสนุนการถ่ายทอดเรื่องราวของเรืออากาศตรีบัญชาเพชรรักเกษตรกรดีเด่น สาขาเกษตรอินทรีย์ เข้าโครงการเกษียณอายุราชการก่อนกำหนด ด้วยเหตุผลปัญหาสุขภาพ จึงตัดสินใจหันมาประกอบอาชีพเกษตรกรอย่างเต็มตัว ด้วยการทำการเกษตรแบบผสมผสาน บนพื้นที่ของตนเองจำนวน สอง ไร่ โดยยึดหลักความพอประมาณ เป็นแนวคิดในการทำงานและการดำเนินชีวิต ได้พอประมาณตามกำลังแรงงาน และพื้นที่ที่มีอยู่ ทำทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ทำ ส่วนที่เหลือก็แบ่งปันและขายสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัว เพื่อให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ และมีโอกาสช่วยเหลือชุมชน ทำให้เกิดเครือข่าย เกิดการเชื่อมโยง สร้างความเข้มแข็ง และการพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน
สำหรับจังหวัดสิงห์บุรีนะคะก็มีการส่งเสริมเกษตรอินทรีย์ จี พี เอส เพราะว่าด้วยภารกิจของเราเนี่ยเราก็มีภารกิจในเรื่องของการขับเคลื่อนเกษตรอินทรีย์อยู่แล้ว ทีนี้ในเรื่องของเกษตรอินทรีย์ พี จี เอส ก็จะเป็นการรับรองมาตรฐานแบบมีส่วนร่วมโดยกลุ่มเกษตรกรเอง ซึ่งในจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยเราก็มีการสนับสนุนก็คือให้องค์ความรู้ในเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดินโดยวิธีเกษตรอินทรีย์นะคะ ตามที่เราใช้ก็จะเป็นปุ๋ยหมักนะคะ แล้วก็จะผลิตปุ๋ยหมักโดยใช้สารเร่งพอดอต่างๆของกรมพัฒนาที่ดินนะคะ แล้วนอกจากนั้นเราก็จะมีการรวมกลุ่มให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยที่มีความสนใจที่จะทำเกษตรอินทรีย์เข้ามาร่วมเรียนรู้ถึงวิธีการทำเกษตรอินทรีย์ แล้วก็รับรองมาตรฐานโดยเกษตรกรด้วยกันเองในกลุ่ม ซึ่งในหลักของการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันก็จะมีการลดใช้สารเคมีอะไรต่างๆ ต้องไม่ใช้เลย แล้วก็หันมาใช้ปุ๋ยโดยเฉพาะปุ๋ยหมักที่เกษตรกรหมักขึ้นเอง แล้วก็ได้วัสดุที่ได้มาจากธรรมชาติไม่ปนเปื้อนสารเคมีต่างๆนะคะ ซึ่งตรงนี้กรมพัฒนาดินเราขับเคลื่อนเกษตรกรที่ได้รับการรับรองเนี่ยประมาณ ยี่สิบ รายนะคะ
ผันตัวจากข้าราชการมาทำงานเกษตรเนี่ยผมไม่มีองค์ความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับการทำเกษตรเลย ก็ได้ทางสถานีพัฒนาที่ดินเนี่ยที่มาให้องค์ความรู้ในเรื่องการทำปุ๋ยหมักอะไรทั้งน้ำหมักชีวภาพ แล้วก็เราก็มาใช้ในเรื่องกับพอดอต่างๆ จนเราสามารถที่จะปรับตัวเอง จนได้มาตรฐาน จี เอ พี แล้วก็ได้มาตรฐานอินทรีย์ขึ้นมาเนี่ยเราทำแล้วเหมือนนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีอะไรคือปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงทำให้เรามามาใช้เนี่ยมันให้พืชเจริญเติบโตแล้วก็เป็นสิ่งที่เราทดแทนปุ๋ยเคมี happy กับการที่ใช้ตรงนี้ค่อนข้างสูง
จากปัญหาการเผาเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ส่งผลให้เพิ่มปริมาณฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า กรมพัฒนาที่ดินเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานหลักที่ตระหนักถึงปัญหา และพร้อมเดินหน้ารณรงค์ให้เกษตรกรเลือกใช้วิธีการจัดการกับเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรที่ถูกต้อง เหมาะสมกับพื้นที่ โดยการหันมาใช้วิธีไถกลบ และทำปุ๋ยหมักแทนการเผา เพื่อหยุดยั้งปัญหาการปล่อยก๊าซเรือนกระจกกรมพัฒนาที่ดินจึงมีแนวคิดนวัตกรรมจุลินทรีย์ สารเร่งซุปเปอร์พอดอหนึ่งที่ช่วยเร่งการย่อยเศษพืชตอซัง กลายเป็นปุ๋ยหมักได้เร็วขึ้น
ขานรับนโยบายของทางกระทรวงนะคะ โดยการที่เราก็ร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆนะคะ แก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ โดยที่เราก็มีการรณรงค์ในเรื่องของการไถกบตอซังนะคะ แทนการที่จะเผา นอกจากนั้นเราก็ยังจะนำมาทำเป็นปุ๋ยหมักนะคะ เราจะเห็นว่าปริมาณเนี่ยมันมากมายมหาศาลนะคะ เศษพืชต่างๆ จะมีธาตุอาหารพืชที่หลงเหลืออยู่ในเศษเหลือใช้ต่างๆเนี่ยนะคะ เราจะพบว่าธาตุอาหารหลักในเศษพืชต่างๆเนี่ยมีไนโตรเจนถึง เก้าสิบ ล้านกิโลกรัม แล้วก็ยังมีฟอสฟอรัสอีกประมาณ ยี่สิบหก ล้านกิโลกรัม ธาตุที่สามก็คือโพแทสเซียมนี่จะมีอยู่ถึง สองร้อยหกสิบ ล้านกิโลกรัม เราจะต้องเสียเงินถึงกว่า ห้าพัน ล้านบาท ถ้าเราเผา สำนักงานพัฒนาที่เขตหนึ่งเนี่ยเราก็มีโครงการส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยลดใช้สารเคมีทางการเกษตร โดยเกษตรกรเนี่ยใช้นวัตกรรมจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ของเราก็คือพอดหนึ่งและพอดสองที่มาหมักฟางแล้วก็ทำเป็นปุ๋ยนะคะ แล้วก็เอาไปใช้ในพื้นที่ เพราะว่าปุ๋ยหมักเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการปรับปรุงโครงสร้างของดินให้ดีขึ้น เพราะว่ามีปริมาณอินทรีย์วัตถุที่สูง แล้วก็มีธาตุอาหารอะไรต่างๆ ซึ่งสามารถที่จะลดต้นทุนการผลิตลงได้นะคะ เราได้มีการส่งเสริมให้ใช้นวัตกรรมสารเร่งจุลินทรีย์พอดหนึ่งนะคะ ในการที่เอามาหมักกับใบไม้เศษพืชต่างๆเนี่ยแล้วหมักร่วมกันกับปุ๋ยคอกนะคะ เช่นมูลวัว มูลไก่อะไรต่างๆเนี่ยหมักร่วมกันแล้วก็กระบวนการหมักเมื่อสิ้นสุดลงแล้วเนี่ยก็จะได้ปุ๋ยอินทรีย์ที่มีคุณภาพ แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มปริมาณธาตุอาหารพืชลงในดิน แล้วก็ยังทำให้ดินนั้นมีความร่วนซุย สามารถที่จะปลูกพืช แล้วก็ ทำให้พืชเจริญเติบโตได้ ลดการใช้ปุ๋ยเคมีนะคะ สามารถที่จะทำให้ดินนั้นฟื้นคืนมีชีวิตขึ้นมาได้ สำหรับนวัตกรรมพอดอต่างๆของกรมพัฒนาที่ดินก็สามารถที่จะติดต่อขอรับบริการได้ที่สถานีพัฒนาที่ดินทุกจังหวัดทั่วประเทศ หรือว่าที่กองเทคโนโลยีชีวภาพทางดินซึ่งอยู่ในกรมนะคะ หรือนอกจากนั้นเรายังมีสายด่วนโทร หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ ก็สามารถที่จะติดต่อได้ ค่ะ
และนี่ก็คือสาระความรู้ทางการเกษตรที่ต้องบอกเลยว่าครอบคลุมทุกมิติที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ สามารถติดตามรายการเกษตรกรยิ้มได้ทุกวันจันทร์และวันอังคาร เวลาบ่ายสามโมงยี่สิบนาทีทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี กดหมายเลข สามสิบสี่ วันนี้ผมจอร์จและทีมงานเกษตรกรยิ้มต้องลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
ยิ้ม เกษตรกรยิ้ม เกษตรกรยิ้ม รอยยิ้มของเกษตรกร วันนี้วันใหม่ ที่มันสดใสเพลิดเพลิน จะเที่ยวชิมช็อปก็เชิญเพราะอยู่กับเกษตรกรรุ่นเก่า ความรู้ท็อปเด็ดเคล็ดลับเอามาบอกต่อให้คนรู้กัน
Amarin ทีวี.